สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมวันนี้ก็ เปิดร้านแล้วนะครับ นะฮะ วันนี้เราเพิ่ม โครงไก่นะครับวันนี้ เพิ่มโครงไก่อีก10 โลนะครับ วันนี้น้องพีก็กำลังทอดด้านหลังนะครับผม วันนี้ชิ้นใหญ่ๆเลย น่องติดสะโพก40 บาทนะครับ อันนี้โครงไก่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ โครงใหญ่ๆครับ25ครับ นี่ฮะดูใกล้กรอบๆร้อนๆใหม่ๆเลยนะครับ ตามด้วย นี่เลย
ก็บาทโครงหนึ่ง
อันนี้
5 บาทค่ะ
3 ชิ้น20 บาทนะครับ อันนี้โอ้โหกรอบใหม่ๆ
ซับอะไรซับสิ้น
ครับชิ้น
ชิ้น
เพราะว่าอันนี้กินเอง
กินเองกินเอง
<laughs> เกลืออะไรเลย
5 บาท
อันนี้โครงใหญ่ๆเลยนะฮะ25ตอนนี้พี่กำลังสับใส่ถุงนะครับ อ้าวยายมาอีกแล้วนี่ยายนี่ ยายเอาจักบาท ไหนอ่ะ5 บาท
ได้5 บาท เออแล้วไงยาย5
อ๋อ
บาทโอ้นี่เหรอเด้อ
ยายหยิบแล้วยายหยิบแล้ว ยายนี่ เอาน้ำจิ้มมาแล้ว นี่ฮะวันนี้เราก็ ปีกก็ใหญ่ๆเหมือนกันครับวันนี้ น้องพีก็เริ่มทอดโครงไว้นะครับเพราะว่าโครงนี้ขายดีมากเลย โครงไก่นะฮะวันนี้เรามีเครื่องบด ละเอียดก็มีวันนี้เพิ่ม ปีกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มอันนี้ เครื่องสับ ก็สับไปหลายโครงแล้วครับวันนี้ นะฮะนี่ฮะ สุดยอดเลย อันนี้พี่เจนก็กำลังเตรียม ถุงด้วยเตรียมเครื่องปรุงด้วยนะครับ วันนี้ก็มีน้ำเย็นๆเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เอาเครื่องมาเพราะว่ากลัวฝนตกนะครับผม นะฮะ เอาไว้ตอนคนเดินเยอะๆค่อยเปิดนะครับ ตอนนี้คนก็ยัง ไม่ได้เปิดเท่าไหร่นะครับนะฮะ อ๋อนี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะครับนะฮะโครงไก่ของเรานะครับวันนี้ น้ำส้มครับ เอานี่ไก่
ไก่ละเอียดซับละเอียด
ละเอียด ละเอียดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ซับละเอียดโต
เริ่มให้กันนะ แป๊บนึง โอ้ขามาอีกแล้ว ละเอียดไหมครับ
บอซับสิ้นสิ้นสิ้น
ละเอียด ครับชิ้นโอเคละเอียดครับกัน
ซับสิ้น
ละเอียด แป๊บนึงนะครับ
อันนี้เสร็จแล้วครับ งง รวดเร็วทันใจเลยนะ
อืม
อันนี้เพื่อว่าให้มันแบบลงไปเบิดเลยนะ
ส่งไปบ่ <laughs> ต้องส่องเบิ่งนำ
ไม่สีนั่นเลย
หือ
นะฮะดูมันออกมาปุ๊บ ก็จะละเอียดเลย เร็วมาก ไม่ต้องปวดแขน
ประมาณนาทีเดียวเนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดนาที
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอา
ซับชิ้นเสาะ
ซับชิ้นอันหนึ่งก็ได้ ถ้าละเอียดแบบนี้อัน
ได้ครับ อันนี้น่าจะกินเอง
ร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนมาก ควันสวดๆ
ควันทวนๆเลยอ่ะ
ก็โค้งเขานี่ขายดีแฮงแท้เนาะ ต่อไปเราก็จะละเอียด
ละเอียดหนึ่งโครง เออ เห็นแต่อัน
อันนี้ก็
เห็นแต่น่องเลย แล้วนะ ไวขนาดเลย
ยอด
ไวจริงๆ แล้วอยู่นั่น
ร้อยนี่
บ่มีแข้วแอลยำได้เลย
ยำเลย ตักกินเลย เอาไปป่น ป่นก็ได้เลย
ฮะ
ป่นก็ได้
ป่น ป่นไก่
ป่น <laughs> ป่นละเอียด ป่นโครงละเอียด นี่ครับ
เอ้ย เคยกินแต่ป่นกบนะเฮ้ย
นี่ไง เสร็จเรียบร้อย
50 บาท
50 บาท
เครื่อง ไก่ทอด โอเค
นี่เราก็จะปิดไว้เพราะว่า เผื่อลูกค้ามาปุ๊บเราก็ทำต่อๆได้เลยนะฮะ โอเค สำหรับที่นี้ก็เปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากมาอุดหนุนวันนี้เพิ่มโครงไก่เรียบร้อยนะฮะ เพิ่มน่องปีกสะโพก เพิ่มปีกบนด้วย วันนี้ไม่เพียงพอลูกค้าแน่นอนนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ ได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับ ผมให้อีกสักครู่แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ